อีกหนึ่งตัวอย่างครับของการรีโนเวทบ้านครับ เป็นบ้านไม้ทรงจั่วครับ แล้วท่านก็มารีโนเวท ให้เป็นแบบสมัยใหม่ครับ กึ่งโมเดิร์นตรงนี้ต่อออกมานี่จะเป็นโมเดิร์นเลยครับ เป็นแบบนี้เป็นหลังคาต่อออกมา ก็กว้างขึ้นครับมีพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้น พามาดูเพื่อที่จะ เป็นแนวทางครับในการที่จะให้หลายๆคนได้ ปรับบ้าน ปรับปรุงแต่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นแบบสมัยใหม่เพิ่มมากขึ้นนะครับ สีที่ใช้ก็จะเป็นเฉดสีเทาครับ สีเทาเข้มตัดกับสีเทาจาง ออกมาก็จะดูมีมิติขึ้นแบบนี้ครับ ตรงที่ยื่นออกมาตรงนี้จะเป็นโมเดิร์นเลยครับเห็นไหมครับเป็นหลังคาโมเดิร์น3 step ครับ step 1 step 2แล้วก็ step 3พื้นที่ในการใช้สอยก็จะเยอะเพิ่มขึ้นด้วยครับ เป็นผลงานของ ช่างทัศน์นะครับ ท่านก็ลองติดต่อไปสอบถามดูนะครับ เป็นงานเหมานะครับ แล้วแต่ว่า บ้านแต่ละหลังจะใหญ่หรือเล็กขนาดไหนครับ หลังนี้ใช้งบประมาณรีโนเวทอยู่ที่ประมาณ 4-5 แสนบาท แต่เดิมจะเป็นคล้ายๆกับแบบนี้ครับนี่ เป็นแบบนี้ด้านข้างๆจะให้เห็นเป็นตัวอย่างครับนี่เป็นแบบนี้ แต่พอรีโนเวทแล้วก็ทาสีเสร็จแล้ว ก็จะดูดีขึ้นเลยครับเห็นไหมครับนี่ เป็นทรงนี้ เดี๋ยวเราเดินดูข้างหลังของตัวบ้านนี่ครับ ข้างหลังของตัวบ้านก็จะเป็นนี่ครับที่ซักล้างนั่นนู่นนี่ได้มีพื้นที่ใช้สอยด้วยครับ ซักพงซักผ้าตากผ้าเป็นแบบนี้ครับ ข้างบนก็จะเป็นสีเทาเข้มครับ ข้างล่างจะเป็นสีเทาจาง ตัดกับสีขาวครับ ก็จะดูมีมิติเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเป็นมุมมองเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ให้กับหลายๆคนในการที่จะ รีโนเวทบ้านครับ จากบ้านไม้ แบบธรรมดานี่ครับ แบบนี้ นะครับซึ่งเป็นแบบดั้งเดิมนะครับ ก็รีโนเวทขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แบบ ประยุกต์ตามสมัยนะครับ ถือว่าจะดูดีขึ้นมานะครับ พามาดูก่อน โอเคครับผม สวัสดียามเย็นๆทุกๆคนครับ สวัสดีครับ